สวัสดีครับ อยู่กับ สามร้อยหกสิบ Ongsa Fitness นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่โครงการหมู่บ้านเดอะริคโค้นะครับ เป็นฟิตเนสส่วนกลางนะครับ ให้บริการสำหรับลูกบ้านที่ใช้บริการอยู่นะครับ มีทั้งสระว่ายน้ำนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นของห้องออกกำลังกายหรือฟิตเนสนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่จริงนะครับผม เราก็จะทำการสำรวจพื้นที่ก่อนว่ากว้างยาวเท่าไหร่ หรือตัวอุปกรณ์ชิ้นไหนจะวางตรงไหนนะครับ อันนี้รถเราก็มาถึงแล้วนะครับผม ถัดมาครับทางทีมงานตอนนี้กำลังนำเครื่องขึ้นไปเพื่อทำการติดตั้งนะครับ อย่างที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นลู่วิ่งรุ่น เอ็กซ์ สี่จุดห้า นะครับผมอาตอนนี้ได้มีการปูพื้นไว้บ้างแล้วนะครับในบางส่วนแล้วก็จะมีในส่วนของตัว rack ดัมเบลนะครับ อันนี้จะมีเครื่องเดินวงรีด้วยรุ่น เค หกสิบ อย่างที่พี่คนนี้ถือมาก็จะเป็น rack ดัมเบลนะครับผม แล้วจะมีการจัดออกแบบนะครับ เรื่องการวางตัวเครื่องให้หันหน้าออกไปทางหน้าต่าง เพื่อเวลาลูกค้าหรือผู้ใช้บริการนั้นมีความสะดวกสบายในการใช้งานมากขึ้น อ่าอันนี้ก็จะเป็นการประกอบนะครับผม อุปกรณ์ที่ได้ไปนะครับก็จะมีเครื่องเดินวงรีรุ่น เค หกสิบ นะครับผมตัวนี้ลู่วิ่ง เอ็กซ์ สี่จุดห้า สอง ตัวนะครับมี rack ดัมเบลพร้อมไม้ยกน้ำหนักให้ด้วยนะครับอันนี้ก็จะแบ่งโซนให้อย่างเห็นอย่างชัดเจนอ่าอันนี้ก็จะเป็นดัมเบลนะครับ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของชุด home gym นะครับรุ่น ห้าสองศูนย์หนึ่ง อ่าอันนี้ก็จะเริ่มจัด layout กันแล้วนะครับว่าแต่ละตัวจะวางตรงไหนให้เหมาะสมกับการใช้งาน หลังจากทำการติดตั้งเสร็จนะครับแล้วก็จะมีการวาง layout นะครับให้เหมาะสมอย่างโซน weight หรือ home gym เนี่ยเราก็จะให้อยู่โซนเดียวกันนะครับส่วน cardio นะครับจักรยานเน้นปั่นหรือเครื่องเดินวงรีรวมไปถึงลู่วิ่งเนี่ยเราจะมีการวางให้หน้าหันออกไปทางหน้าต่าง ให้ผู้ใช้งานนะมีมุมมองที่สบายนะครับสามารถมองออกไปด้านนอกได้ ไม่รู้สึกอึดอัดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการทดสอบมุมมองนะครับของผู้ใช้งานว่าเวลาใช้งานเนี่ยสายตาเราจะมองไปทางไหน แล้วก็เป็นการทดสอบตัวลู่วิ่งด้วยนะครับผม ถัดมาครับอันนี้ก็จะเป็นโซน weight นะครับมีกระจกให้เวลาเราออกกำลังกาย กระจกมีหน้าที่จับผิดท่าต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นพี่ธนวินนะครับที่ดูแลในส่วนของงานโครงการต่างๆ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบตัวไม้ยกน้ำหนักแล้วก็ตัวดัมเบลนะครับว่าเวลาเล่นแล้วมีปัญหาอะไรไหมถัดไปนะครับตัวนี้ home gym ห้าสองศูนย์หนึ่งนะครับผมเป็นการ test เครื่องเหมือนกัน สำหรับโอกาสหน้านะครับเราจะพาลูกค้าทุกท่านไปชมอุปกรณ์หรือว่างานโครงการที่ไหนสามารถกดติดตาม สามร้อยหกสิบ Ongsa Fitness ไว้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ